ตรงไหนบ้างเนวิลล์ชี้สองตำแหน่งที่แมนยูควรเซ็นก่อนตลาดซัมเมอร์ปิด แกรี่ เนวิลล์เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายและกองกลางอย่างละตำแหน่งก่อนตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง ลุค ซอและไทเรล มาเลเซียได้รับบาดเจ็บทำให้เอริก เทนฮากขาดตัวเลือกแบ็กซ้าย โดยมีข่าวว่าพวกเขาให้ความสนใจมาร์กอส อลอนโซ เซคิโอ เรกิยอน และมาร์ค คูคูเรยาขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าสนใจยืมตัวไรอัน กราเวนเบิร์ก ซึ่งเคยเป็นลูกทีมของเทนฮากสมัยอยู่อาแจกอัมสเตอร์ดัมอีกด้วย ผมคิดว่าพวกเขาต้องลองทำอะไรบางอย่างในตลาดภายในสัปดาห์นี้ พวกเขาต้องพยายามปล่อยนักเตะบางคนออกไป บางสโมสรทำได้ดีกับเรื่องนี้ ต่างจากยูไนเต็ด เนวิลล์กล่าวกับสกายสปอร์ต ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาต้องการนักเตะอีก หนึ่งถึงสอง คน นั่นคือแบ็กซ้ายและมิดฟิลด์ตัวกลาง ผมคิดว่าพวกเขาต้องการแบบนั้น ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกรายการจะเริ่มต้นขึ้น พวกเขาต้องเสริมความแข็งแกร่งเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บ เทนฮากต้องการกองกลางอีกคน เพื่อประสานงานกับคาเซมิโร่ ดังนั้นมันจึงเป็นสัปดาห์ที่สำคัญสำหรับยูไนเต็ดก่อนเกมเจออาร์เซนอลในวันอาทิตย์ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ